พี่น้องเคยเห็นบ่บาดนี่ เขาเรียกว่าผากบักยอไหม มันเป็นกาฝากอ่ะ มันเป็นยาบ่เหรอ มาเอาเด้อ ผู้ใดว่ามันเป็นยานี่ อันนี้คือต้นมะยอครับนี่ ขึ้นไปมันมีผาก